โอเคครับ
เนี่ยแล้วอันเนี้ยถ้ามือมันเป็นอย่างเงี้ยเท่ปะล่ะถ้าเราเต้นคู่อ่ะเห็นเคยเต้นลีลาแล้วแขนหักศอกนี้ไหม
ก้าวเยอะเนี่ย
ยาวเนี่ยกดไหลลงเหมือนเวลาเราเรียนแจ๊สเลย ยาวไปอีก
อยากให้ดาวดวงนั้น
มันเป็นไอ้โซ่ทำไม่ดี
ได้ไหมครับ
มันไม่ใช่ใหญ่อย่างนั้น อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้
ประชดแล้วเนี่ย
ดาดาดา ดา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  ดา
โอเคครับ5 6 7 8
ไป ดาดาดา ดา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  ดาดาดา ดาดา ดา ดา แต่คราวนี้เปลี่ยนทิศทางได้ไหมรอบสองอะ
ได้ครับ
เปลี่ยนสมมุติว่าดาดาดา ดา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  อันเนี้ย
หมุนเหรอคะ
หมุนให้เนสมาอยู่ข้างอีกข้างหนึ่ง
อ๋อได้ ห้าได้ครับ5 6 7 8อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
แล้วหมุน
โอ้โห
โซ่เป็นผู้นำได้แต่ แล้วหมุนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ให้แบบมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ได้ไหมพี่นุ้ยแบบให้เขาเห็นข้างหน้า
ได้ หันมาอยู่ข้างหน้าได้เลยแต่เป็นลายเดียวคือตอนแรกเริ่มจาก พอเริ่มเต้นกับเขาสักสองทีอะที่เหลือเราก็ไหลกับเราได้ละเป็นคู่ของเราได้ละ เอาใหม่ทีหนึ่ง
น้องเนสครับ
สอง สาม อยากให้ดาว ดวงนั้นรู้ว่า
นี่ก็เต้นของไบร์ทได้ไหมครับ นี่ก็เต้นของไบร์ทเองได้ไหม
ขาดจะไปตัวฉันคง
ความทรงจำโอเคลองซ้อมกับเพลงกันไหมโซ่แต่เวลาโซ่เต้นอะจังหวะเท้าโซ่ได้โซ่นำเนสได้จังหวะเท้าแต่มือโซ่เหี่ยวมาก
มือโซ่ทำไมหนีรักแร้
เด็กแขนสั้นครับ
ไปโทษเนสอีก
เนี่ยดูดิครูจริงจริงครู
บ้าไม่เกี่ยวเราก็ต้อง
มันต้องหักหน่อยแต่เมื่อกี้โซ่อยู่อย่างนี้
โซ่อยู่ใกล้ไปไหนลองจับเนสเนสจับโซ่ เนี่ยอย่างเงี้ย
เล่นคนเดียวแล้วมันตลกอ่ะเล่นคนเดียวแล้วมันตลก
ไอ้วาง นี่มันท่านชายนะ
มันต้องก้าวซ้ายถูกไหม
อยู่ลาย
เนตก็ไม่มีใจไอ้วาง
มันเหมือนมีผู้หญิงประคองเราประคองผู้หญิงจริง
ๆครูโซ่ ก็หนีตามคุณน้ำแข็งไปปฏิบัติธรรม ที่ศรีลังกา
ถ้าน้องแข็ง
หนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวรัน
ถ้าน้องน้ำแข็งจะเอ็กแตกขนาดนั้นคุณนุ้ย
หนึ่งรอบหนึ่งรอบแล้วรันเลยนะลองรันดู
ไม่งั้นพี่ลูโซ่ไม่ชอบหรอก
พรุ่งนี้ติวมาดูปะ
พูดเลยโอ้โหเอ็กแตกขนาดนั้น
รู้
ติวมา
ครูนะครับ
เอา freeze freeze
พี่คิมให้น้องเข้ามารวมเลยก็ได้นี่ขอรอบเดียวแล้ว เอา run ข้างนอกก็ได้ เอองั้นเดี๋ยว run ข้างนอก
ผมเข้าตอนไหนครับ
เราอยู่แต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอเหมือน
ใช่ไหมอ่ะเนี่ย
มันเดี๋ยวจริงๆมันต้องมาต่อบทอะบทมันพูดว่าอะไร
โซ่ก่อนจะถึง
เฮ้ย
มองไปไกล
น้องเนตมาจุเอ้ย
ที่ดวงดาว
มาซ้อมกันดีกว่ามาซ้อมฉากนี้
นี่หนังอะไรวะเนี่ย
น้องเนตมาจุเอ้ย
ไปให้ถึง
มาซ้อมฉากนี้กันดีกว่า
แสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวัน
ฟีดไว้ฟีดไว้
จะพบเจอ อยากให้
โซ่เหมือนพวกก่อกวนเนี่ย
ส่งแส
เหมือนผมต้องไปกินเขาอยากกิน
มองจนทรา
โซ่ ผมต้องไปกินแล้วครับผมอยากกิน
แสงดาว กลัวทุกครา เพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลง กระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันอยู่สดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ
ต้องซ้อมด้วยกันนะ
ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
ทรงจำ